แก้วพาราดรัยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ผมกับเพื่อนสมาชิกอีก3ท่านคือคุณจุติไกรฤกษ์ คุณสุชาติชมกลิ่นคุณธนกรวังบุญคงชนะ ได้ร่วมกันเสนอญัตติด่วนเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของขอให้สภาผู้แทนเราตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแก้ไขปัญหาราคาสินค้าตกต่ำ ราคาค่าครองชีพสูงนะครับ สาเหตุที่ยื่นในวันนั้นเพราะในสถานการณ์วันนั้นจริงๆแล้วสภาเรา ยังไม่มีคณะกรรมาธิการอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวไว้ ประเด็นที่2ขณะนั้น ก็เกิดภาวะธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ได้ปรับอัตราดอกเบี้ย และราคาน้ำมัน ในตลาดโลกเริ่มถีบตัวสูงขึ้น ประกอบกับช่วงเดือนสิงหาคมค่อนข้างจะแน่ชัดครับว่าจะเกิดภัยแล้งหรือสถานการณ์ที่เรียกว่าเอลนีโญเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งเราประเมินณวันนั้นว่าจะมีการเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรง แต่เวลา2 เดือนที่ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนแต่สิ่งหนึ่งที่ก็ไม่เปลี่ยนครับท่าน คือแนวโน้มราคาน้ำมันที่มีโอกาสสูงขึ้น เพราะเกิดวิกฤตสงครามในตะวันออกกลางที่เราค่อนข้างจะกังวลกันทั่วโลกจะส่งผลต่อราคาน้ำมัน เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้นะครับท่าน ปรากฏว่าเหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไป ราคาน้ำมันที่เราประเมินตอนนั้นว่าจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นแต่ก็ปรากฏว่ากระทรวงพลังงาน ได้ออกมาเริ่มมีมาตรการในการช่วยเหลือภาคเกษตรกรผู้ใช้น้ำมันดีเซลนะครับ ในการตรึงราคาน้ำมันดีเซลในราคาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมไม่เกิน30 บาท และก็มีแนวโน้มที่เป็นการแถลงทางนโยบายว่าจะช่วยราคาน้ำมันเบนซิน 91 ที่ประชาชนทั่วไปใช้กับรถอยู่ในราคาที่เหมาะสมข้อกังวลนั้นก็ค่อนข้างจะคลายไประดับหนึ่งแต่เรากำลังประเมินสถานการณ์ในขณะนี้ว่า สงครามตะวันออกกลางจะลามไปไกลหรือเปล่า ถ้าลุกลามไปมาก ก็ยากที่จะประเมินได้ครับว่าราคาน้ำมันจะพุ่งไปขนาดไหน ขณะเดียวกันหลังจากยื่นญัตติเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ามันก็มีมรสุมเข้ามาหลาย หลายระลอกท่านประธานครับผมไม่ใจบ้านประธานเองก็จะโดนน้ำท่วมไปแล้วทั้งๆที่เราประเมินว่าจะแล้งจัด แล้วก็ลักษณะของพายุก็ยังไม่จบครับวันนี้ประกาศฉบับที่8ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์ยังมีพายุบางส่วนพัดผ่านประเทศไทยแล้วก็เริ่มลงไปทางภาคใต้เรื่อยๆตามสถานการณ์ของณวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ครับที่ยังเป็นความกังวลของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปก็คือค่าครองชีพครับท่าน เมื่อสักครู่ญัตติที่ยื่นไปครั้งแรกก็เนื่องจากหนี้สิน ของภาคประชาชนภาคครัวเรือนนี่มีมาก มากจนทำให้ ผลต่อการจับจ่ายใช้สอยประชาชนลดลง แล้วก็ ราคาค่าสินค้าต่างๆมันก็ขึ้นโดยธรรมชาติตามอัตราดัชนีค่าบริโภคที่เพิ่มขึ้นในทุกปี เพราะสิ่งที่ประชาชนก็ฝากความหวังกับพวกผู้แทนราษฎรทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้รวมทั้งผู้ยื่นญัตติด้วยครับ ก็คือมีใครช่วยคิดให้เขาหน่อยได้ไหมครับว่า จะทำยังไงให้ ค่าครองชีพเขาไม่สูงขึ้น ค่าใช้จ่ายค่าสินค้าอุปโภคบริโภคตรึงราคากันไว้ได้ดีที่สุด วันความคิดเราวันนี้ก็จำเป็นต้องมีคณะหนึ่งซึ่งเป็นผู้แทนเราในสภานะครับต้องช่วยกันระดมคิด เพราะปัญหาทั้งหมด ไม่ใช่ปัญหาของสสคนใดคนหนึ่งผู้แทนคนใดคนหนึ่ง แต่มันหมายถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่ก็อยากให้พวกเราเข้าไปดูแล เพราะถ้าพวกเราระดมความคิดให้ความสนใจกับเรื่องนี้อย่างน้อยก็เป็นหลักประกันเบื้องต้น ในการที่จะเสนอแนะให้กับรัฐบาลดำเนินมาตรการในการที่จะลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ผมก็เลยขอยื่นเสนอญัตติดังกล่าวนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรได้เป็นผู้พิจารณาและก็มีความเห็นจะตั้งกรรมาธิการหรือส่งกรรมาธิการประจำสภาพวกผมก็ไม่ขัดข้องครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับเชิญท่านต่อไปนะครับท่านเอกราชอุดมอำนวยครับ